ตอนนี้เราอยู่ที่แบบฝึกหัด เก้าจุดเก้า นะครับ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาว โจทย์ปัญหาก็คือจะมีโจทย์นะครับ เป็นข้อความยาวๆอย่างนี้นะมา แล้วก็มีคำถามนะครับ โจทย์จะให้ข้อมูลแล้วก็คำถามมา เราจะต้องทำการแสดงวิธีทำนะครับ แสดงวิธีการหาคำตอบนะ ดังนั้นการที่เราได้โจทย์ปัญหามาเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าโจทย์ถามอะไร ในตัวอย่างเขามีให้นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้ถามว่านำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โจทย์บอกอะไรนะครับ โจทย์บอกว่าเชือกสีแดงยาว สามสิบห้า เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร และเชือกสีเหลืองยาว สิบเก้า เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร ก็มาจากโจทย์ข้างบนนี้เองครับ โจทย์ข้างบนบอกว่าเชือกสีแดงยาวเท่านี้ เชือกสีเหลืองยาวเท่านี้ แล้วนำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่นะครับ คำถามก็คือตามโจทย์เลยครับ นำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ แล้วก็ข้อมูลตามที่โจทย์บอกเลยครับ เหมือนกันทุกประการครับ เชือกสีแดงแล้วก็เชือกสีเหลืองเนาะ เราจะต้องทำการแสดงวิธีทำนะครับ แสดงวิธีการหาคำตอบของข้อนี้นะครับ อันนี้ข้างบนนี้เป็นตัวอย่างนะ เวลาเราไปเจอโจทย์คำถาม เราจะต้องรู้ว่าโจทย์ถามอะไร แล้วก็โจทย์ให้อะไรมานะครับ เพื่อที่จะทำการหาคำตอบนะ หาคำตอบตามที่โจทย์ถามนะครับ เอาละข้อนี้เรามาทำการแสดงวิธีทำกันนะครับ เราจะต้องนำข้อมูลในโจทย์มาใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วโจทย์ให้เราทำอะไรนะครับ เราก็หาคำตอบไปตามนั้นนะครับ โจทย์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเชือกสีแดงแล้วก็เชือกสีเหลืองนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความยาว เพราะว่าเป็นโจทย์เกี่ยวกับความยาวนะของเชือก แล้วเขาถามว่านำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ ฉะนั้นเชือกสีแดงกับเชือกสีเหลืองนำมาวางต่อกันก็คือผลรวมของความยาวนั่นเองครับ ฉะนั้นการหาคำตอบของข้อนี้ก็คือการหาผลบวกของเชือกสองเส้นนะครับ ของความยาวของเชือกทั้งสองเส้นนั่นเอง เราก็เลยจะต้องเอาข้อมูลของเชือกสีแดงนะครับ เอาความยาวของมันมาทำการแสดงลงไปก่อนนะครับว่ายาวกี่เซนนะครับ เท่ากับ สามสิบห้า เซนใช่ไหม กับอีก ห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วเชือกสีเหลืองก็ยาวอีก สิบเก้า เซนกับอีก แปด มิลลิเมตรครับ เชือกสองเส้นจะนำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ นี่ก็คือการบวกนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการบวกที่หน่วยของมิลลิเมตรนะครับ ห้า บวก แปด ได้เท่าไหร่ครับ ห้า บวก แปด ได้เท่ากับ สิบสาม ครับ มีเสียงไก่นะ ตอนนี้อัดเสียงนี้อยู่ในสวน วันนี้มาเป็นวันพักผ่อนนะครับ อัดคลิปไปด้วย ห้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบสาม นะครับ เอามิลลิเมตรบวกมิลลิเมตร จากนั้นเอาเซนมาบวกเซนนะครับ หน่วยเดียวกันจะต้องบวกกันนะ คนละหน่วยห้ามเอามาบวกกันนะครับ สามสิบห้าบวกสิบเก้าได้ เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับ ทดไปหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ ทดหนึ่งเป็นห้า ได้ห้าสิบสี่ครับ โอเคนะครับ เราได้คำตอบออกมาแล้วว่า ถ้านำมาวางต่อกันจะได้ความยาวที่ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร กับอีก สิบสาม มิลลิเมตร แต่ทีนี้เราดูนะครับ หน่วย สิบสาม มิลลิเมตรเนี่ย ใน สิบ มิลลิเมตร สามารถจะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ฉะนั้นเราสามารถที่จะเอา สิบ มิลตรงนี้นะครับ ไปใส่เพิ่มให้กับ ห้าสิบสี่ เป็น ห้าสิบห้า ได้ครับ ตัวเองจะเหลือ สาม นะครับ ฉะนั้นได้อีกคำตอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบเหมือนกันนะครับ ค่าเท่ากันก็คือ ห้าสิบห้า เซนกับอีก สาม มิลลิเมตรครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็ควรจะเป็น ห้าสิบห้า เซน สาม มิลลิเมตรด้วยนะครับ ฉะนั้นข้างล่างนี้เราตอบได้แล้วครับว่า ห้าสิบห้า เซนกับอีก สาม มิลลิเมตรครับ เรามาดูข้อที่สองกันครับ โจทย์ในข้อที่สองให้เรื่องของสายไฟมานะครับ เส้นแรกยาว สาม เมตร สามสิบหก เซน เส้นที่สองยาว ห้า เมตร ยี่สิบเอ็ด เซน คำถามครับ สายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่สองเท่าไหร่ เห็นไหมอันนี้ ห้า เมตร ฉะนั้นเขาก็เลยถามว่าอันนี้ยาว อันนี้สั้น แล้วอันแรกเนี่ยยาว เอ้ย โทษทีครับ สั้นกว่าเส้นที่สองเท่าไหร่ ฉะนั้นโจทย์ถามครับ สายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่สองเท่าไหร่ เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้นะครับ โจทย์บอกอะไรครับ บอกความยาวของสายไฟสองเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง หรือเส้นแรกกับเส้นที่สองนะครับ เรานำมาใส่นะครับ เวลาทำโจทย์จะต้องรู้ว่าข้อมูลให้อะไร แล้วรู้ว่าถามอะไรนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามความต่างของสายไฟสองเส้น ฉะนั้นมันก็คือเรื่องของการลบความยาวเนาะ อ่ะ เรามาทำการแสดงวิธีทำกันนะครับ ตั้งหน่วยให้ตรงกันนะครับ เมตรตรงเมตร เซนติเมตร ตรงเซนติเมตร แล้วตั้งลบกันนะครับ การหาความต่างเราจะต้องใช้สายไฟเส้นที่ยาวกว่าตั้งก่อนเนาะ เอาละ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาที่ได้นะครับ ที่เราจะทำการตั้งแล้วก็ลบกันก็คือเราจะต้องเอาสายไฟเส้นที่สองนะครับขึ้นตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยสายไฟเส้นแรก ฉะนั้นสายไฟเส้นที่สองยาวเท่าไหร่นะครับ ยาวห้าเมตรครับ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร สายไฟเส้นที่สองยาวสามเมตร สามสิบหกเซนติเมตร เมตรตรงเมตร เซนติเมตรตรงเซนติเมตร แล้วเราทำการหาผลต่างนะครับ ว่ามันยาวต่างกันหรือสั้นกว่ากันเท่าไหร่เนี่ย ด้วยการลบนะครับ เราจะทำการลบที่เซนติเมตรนะครับ เราจะลบละแต่ ยี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สามสิบหก นะครับ ฉะนั้นเลยต้องไปยืม ห้า มา หนึ่ง เมตรครับ ห้า ข้างหน้านะ ยืม ห้า ตรงนี้นะครับ มา หนึ่ง ครับ เป็นยืมมา หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด จึงกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ลบด้วย สามสิบหก ได้ ห้า และได้ แปด ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ สามสิบหก เหลือ แปดสิบห้า อันนี้คือเซนติเมตรนะครับ ตัวเมตรลืมไป ต้องเป็น สี่ นะ เพราะถูกยืมไปแล้ว หนึ่ง นะครับ ก็จะลบ สาม เหลือ หนึ่ง ครับ ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จึงได้ หนึ่ง เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตรครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าที่ หกสิบหก ครับ